สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบมาเจอกันแล้วนะคะเนาะ พี่น้องว่าต้นหยังค่ะ ต้นผักขมค่ะ หรือว่าผักหมเนาะค่ะเนาะผักหมบ้านเฮาค่ะ เยอะค่ะเนี่ยเยอะ ขึ้นเยอะมากเลยค่ะ มีดอกพร้อมเนาะค่ะเนาะดอกสวยๆค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมค่ะ เนี่ยค่ะ เกิดหลายๆค่ะ มันขึ้นเองเนาะค่ะเนาะมันขึ้นเอง กินได้แล้วค่ะเพื่อจะเนี่ยนี่กินได้ ดอกก็สวยค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ